สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ม่อนครับ
พี่เปียกคะสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยในวันนี้ก็ตื่นเต้นเร้าใจนะคะ
ครับ
ม
เป็นยังีไงบ้างตอนนี้เท่าไหร่ละ
โอ้ลงไปต่ำสุดลบไป9พี่ตอนนี้ตีตื้นขึ้นมาแล้วนะคะเหลือลบ6จุดเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อครับครับ
พี่มองว่ายังไงคะต่อจากนี้ไปคะ
ก็เราเองเราก็ อยู่ในลักษณะที่เป็นข่าวลบจากต่างประเทศนะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็ ดูจากแรงขายแล้วก็ไม่เยอะนะ
ค่ะ
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอก
อ๋อเหรอฮะ
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอก
ก็ถือว่าแข็งแกร่งกับข่าวร้าย
แบงก์ก็ยังยืนได้แต่คือข่าวร้ายอันนี้เป็นข่าวร้ายเดิมๆอ่ะ
ค่ะ
ก็อยู่ทางมาทางยุโรปซึ่งอย่างการลดอันดับเครดิตของธนาคารเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็เป็นอะไรที่คาดการณ์ได้อยู่แล้ว
พี่เปียกยังมองว่าขาขึ้นในบ้านเรายังเป็นขาขึ้นอยู่ใช่ไหมคะ
ยังอยู่ยังเป็นขาขึ้นอยู่เพียงแต่ว่าตอนนี้ปัจจัยลบอย่างอยู่ดีวันศุกร์ก็มีเรื่องก่อการร้ายอะไรพวกนี้เข้ามารบกวน
ค่ะ
มันก็จะไปช้าหน่อย
อ๋อไปช้าหน่อยนะ
น่าจะไปช้า
ถ้าเป็นลักษณะนี้พี่เปียกจะแนะนำนักลงทุนลักษณะไหนคะในการลงทุนค่ะ
ก็ ช่วงที่ลงมาเนี่ยเราแนะนำทยอยซื้อนะอย่างวันนี้ตัวที่ลงมาแรงๆพวกปตท.อะไรพวกนี้
ค่ะ
ก็เก็บได้
ปตท.
ตัวปตท.ลงไม่ค่อยลงมั้งรู้สึกจะไม่ค่อยลงนะปตท.
ปตท. นี่แบบแน่นมากเลยพี่ทั้งวันนี้กำลังอยู่ในกระบวนการของศาลทางด้านผู้คุ้มครองผู้บริโภคกำลังร้องเรียนอยู่นะคะ
ดูแล้ว แรงซื้อใช้ได้แล้วก็บ้านปูลงมานั่นก็เก็บได้เหมือนกัน
บ้านปูลงมา582ปตท. 322 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ
ไอตัวบ้านปูน่าจะ562แล้วป่ะ
ร่อน
562ค่ะพี่ลงไป10 บาทค่ะ
ราคานั้นก็ทยอยซื้อได้เพียงแต่ว่าเวลาซื้อก็ค่อยๆซื้ออย่าใจร้อน
ค่ะอย่าใจร้อน
วันนี้ก็ซื้อไปบ้างพรุ่งนี้ก็ซื้อบ้างอะไรเงี้ย
พอมีเงินเหลือสู้กับเขาได้ด้วยนะคะมีเงินก้อนพอสู้
ถือว่าเงินได้บ้างถือเงินได้บ้างถูกต้อง
ค่ะค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมตอนนี้แบบมีเงินก้อนจำนวนหนึ่งก็ลงทุนซื้อมาขายไปมีเงินก้อนใหญ่ๆก็เตรียมพร้อม แล้วหุ้นกลุ่มแบงค์แล้วคะพี่เปี๊ยกทำไมแข็งแรงมากๆแบงค์กรุงเทพ K-Bank ค่ะ
ก็ ผลกระทบเรื่อง ไอ้ที่ต้องจ่ายเพิ่มอ่ะค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายเพิ่มก็น่าจะจบแล้วนะ
อ๋อ
น่าจะไม่มีผลกระทบรุนแรงมากนะแต่ว่าก็คงมีโดนไปบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไม่มีข่าวลบอันใหม่ขึ้นมาราคาก็ถึงมีที่
เพราะว่าแบงค์นี่แข็งแกร่ง
คือจริงๆจริงๆตลาดจะค่อนข้างนิ่งๆอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะพี่
เวลามีข่าวลบก็ไม่ลงเยอะหรอกข่าวบวกก็ไม่ได้ขึ้นเยอะอะไร
อืม ค่ะ
แล้วฝรั่งก็ยังไม่ได้เข้ามา
อ่าค่ะ
เป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ เราจะซื้อดักฝรั่งกันก่อนไหมหรือว่าซื้อตามฝรั่งคะ
เดี๋ยวรอให้เขาซื้อก่อนก็ได้พี่วันรอให้เขาซื้อก่อนก็ได้
ให้ฝรั่งซื้อก่อน
ยกเว้นว่าเราอยากจะซื้อเก็บทยอยซื้อไปเรื่อยก็มีวันนี้ก็เห็นปตท.ได้บ้านปูได้
ค่ะบ้านปูกับสผ
ส่วนแบงค์เนี่ยแบงค์ต้องซื้อที่แล้วถูกไหม
ค่ะค่ะ
เส้นที่พอราคามันข่าวมันเริ่มจะอิ่มตัวแล้วราคามันก็กลับเข้ามา
ค่ะสผนี่171 บาทรับได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
อ๋อเหรอ สผนะพี่ชัวร์นะ
เอานี่เอาตัวนี้แหละเห็นมันลงมาคือตัวไหนลงผมก็เล่นตัวนั้นแหละตอนเนี้ย
171 บาทนะคะ อ๋อค่ะอ้าววันนี้พี่เปียกโชเดะปตท.สผนะคะ171 บาทนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเดี๋ยวตามพี่เปียกอาทิตย์หน้าด้วย
เห็นมันลงมา ไอ GC ก็ได้ GC 6 บาทก็ได้
อ๋อปิโตรเคมีคอล
ตรง
เหรอ
60 บาท 75 สตางค์
IVL ตรง30 สลึงก็ซื้อได้มันซื้อได้หลายตัววันเนี้ย
โอ้โหพี่เปียกแกมีเงินซื้อได้หมดหลายตัวเลยนะ IVL ก็จะเอา
เราเลือกสักตัวหนึ่งเลือกสักตัวหนึ่ง
CG ก็จะเอา อ๋อต้องเลือกสักตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
เดี๋ยวท้ายๆรายการมีโปรโมทงานสอนนิดนึงนะ
เชิญค่ะพี่เปียกโปรโมทได้เลยค่ะ
<coughs> คือม่อนจำได้ไหมที่เรา มีงานสอนวันที่21เนี่ย
ค่ะ
อันนี้มันเต็มแล้ว
ค่ะ
แต่ทางคนที่อยากเรียนเขาก็ขอให้จัดวันที่22
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจที่จะเรียนวันที่22ก็โทรไปที่ e-finance ได้เลย
ค่ะ
ไอ้เบอร์โทรศัพท์เนี่ยไม่ได้นะ
เราก็ไม่จำค่ะพี่
ยังไงก็เช็คเอาแล้วกันถ้าใครอยากเรียนนะวิธีการเล่นหุ้นนะ
ไม่จำเหมือนกัน ค่ะ <laughs> ได้วันหลังต้องจับมือกันใหม่สิพี่เปียกทำอะไรจะได้ชัดเจนกว่านี้ ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะก็